กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมนะครับ Zhevass แล้วก็ Farcry สี่ ทำไมผมถึงอัดนะครับ อัดเล่นนะครับ เพราะว่าเจออะไรแปลกๆ เหยี่ยวแม่งยกหมูได้ทั้งตัวเลยนะครับ เอาแม่งทิ้งแล้ว ไม่ทิ้งนะครับ แม่งยกไปทั้งตัวเลย เย็ดเป็ดทิ้งแล้วนะ <laughs> แม่สะใจไวโจมากนะครับ อืมไหนๆก็อัดแล้วนะครับ ก็ ภารกิจนี้ก็เอาซะเลยถ้างั้นนะครับ แม่งบินไม่ได้ด้วย ใช้วิงสูตรไม่ได้นะครับ แอ ว่ายังไงสยุมศักดิ์สสยุมศักดิ์เดี๋ยว อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูป่า มึงอะไรกับกูเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่โดนเว้ย โอ้โห ปืนแต่ละปืนของผม พอพอกูหนีแล้วกูไม่เอา อย่าฆ่ากู อย่าฆ่ากู สยุมศักดิ์ล่ะ เย้สยุมศักดิ์ไม่ตาย เดี๋ยว สยุมศักดิ์ขายของหน่อย เย่ไปแล้ว สยุมศักดิ์บาย อึบอึบอึบอาเจแม่งเทพนะครับ คือว่ากูกูดึงตรงนี้ทิ้งปุ๊บ กูโยนใส่ตรงนู้นได้เลย <laughs> แม่ ไม่กอด อึบ เพลงดังไปหรือเปล่าวะเนี่ย อึบ ไหนต่อ เอาเอาหมด เอา อืม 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 บืน บืน บืนไปนะครับ อีกร้อยเมตรเอง อึบ อืม โอเค น่าจะชื่อวิลลิสนะครับ ไม่ใช่วิลเลียม แม่งไม่หมดอีก
Good. I did a flyby earlier and spotted some snipers. Clear them out.
กรรม
And remember, we have a common enemy. Taking out Pagan's men will make it easier to secure the airport for your Golden Path comrades.
มึงให้โจทย์กู ยากไปไหมเนี่ย
One more thing. You'll need to keep a low profile, like a Republican living in San Francisco. No alarm. Don't get spotted, period. I've got a meeting with the commander stationed at the airfield, and I don't want him to know I have an ace up my sleeve. Once you're done, call me.
ใช้งานเรายากเหลือเกินนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าภารกิจให้เราไปตัด alarm alarm ก็คือนาฬิกาเตือนภัย ถุยแปรซะตรงเลยนะครับ ก็ประมาณว่าสัญญาณเตือนภัย <coughs> แล้วก็ทำให้มันร่อนลงนะครับ ได้อย่างปลอดภัย ว่าแต่กูจะทำยังไงเนี่ย แล้วแม่งอยู่ในสนามบินสนามของ อยู่ในสนามบินของศัตรูนะครับ เจริญชีวิต เพราะว่าบักวิลลิสบักวิลเลียมนะครับมันบอกว่ามันมีข้อมูลของพ่อของแม่เรานะครับ น่าจะของแม่สิ โอเคผมเห็นเสาส่งสัญญาณอยู่ต้นหนึ่งนะครับเราก็ต้องกระดื้อไปอย่างนี้แหละ ลุกขึ้นโฉงฉางไม่ได้นะครับพวกนี้แม่งมองเห็นทันทีเลยนี่สไนตัวหนึ่งนี่อีกเป็นขืบโอ้ยเราจะให้กูทำยังไงเนี่ยมุดลงลงลงสิเฮ้ยโอ้โอ้ตาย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 อย่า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 เคลียร์ครับขอเคลียร์ขอเวลาเคลียร์พวกนี้ก่อน <laughs> โอเคทางสะดวกสไนเราก็สอยไปแล้วนะครับสัญญาณต้นแรกต้อง kill sniper หกตัวนี่หว่าโอ้ภารกิจมึงก็ไม่บอกกูดีๆตั้งแต่แรกไกลเกินไปแฮะเข้าไปใกล้ๆหน่อยโอ้เออเดี๋ยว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 เฮ้ยเพิ่งโอเคสองเหลืออีกเหลืออีกสี่นะครับแม่งอยู่ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้นะครับฆ่าคนอื่นนี่ไม่อยากจะเสี่ยงฆ่านะครับเพราะมันมันมาเจอศพเพื่อนมันมันก็จะกดสัญญาณเตือนภัยเลยนะครับเอ้ยโอเคไม่มีใครได้ยินมึงนะโอเคเหลืออีกสามตัวอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ยนะครับไม่เป็นไรบืนไปเรื่อยๆนะครับโอเคเจออีกหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็อีกสองคนนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะบืนไปดูเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งยิงมันเราต้องหาก่อนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเผื่อมันเห็นว่าเรายิงมันนี่ซวยตายห่าเลยน่าจะอยู่ข้างบนนี้มึงไม่ต้องมาปงมาปิดนะครับ <laughs> สัญญาณปิ๊บตะกี้นะครับก็เหมือนประมาณว่ามันมองเห็นเราแต่ผมก็ชิงฆ่ามันก่อนนะครับโอเคโอเคอยู่ตรงไหนอีกทำตัวคนธรรมดาธรรมดานะครับไม่ใช่สไนฮึบเหลือหนึ่งตัวนะครับซึ่งผมไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนอืมนั่นไงโอเคฮึบพุทโอเคเรียบร้อยนะครับเก็บเศษหมด
Okay, safe to land now. I took out the snipers. Nice work. I'm coming in for a landing. Get to the control Tower and call me when you're there.
อืมนะครับ โอเคเราเก็บ sniper เกลี้ยงแล้วนะครับ แล้วมันบอกให้เราไปหอบังคับการ แล้วก็โทรหามัน แล้วกูจะขึ้นบันไดทำไมเนี่ย ครับ แล้วก็มันจะมาลงจอดนะครับ มันบินเครื่องบินอยู่ สไนใหม่หรือเปล่าวะ ไม่ติดเก็บเสียงวะเนี่ย เอาโอเคก็ต้องเก็บ
I'm in position.
Stay there and watch my back. I've got a quick little sit down to deal with before we can chat. If this meeting goes south, I'll give you a signal.
What kind of signal?
When I say Reaganomics, open fire and don't stop till all the bad guys are gone.
Reaganomics?
อืม
Okay.
มันก็จะบินลงนะครับ แล้วมันก็บอกว่าให้เรารอสัญญาณ สัญญาณคำว่า Reaganomics นะครับ ถ้ามันส่ง สัญญาณมาปุ๊บให้เรา
I'm gonna keep this channel open, but stay quiet.
ยิงเลย
I don't need any distractions. This guy could be a little jumpy. Got it?
Got it.
Good. Here we go.
มาเอาลงมาแล้วนะครับ บักนี่คือบักที่เราต้องคุ้มครองนะครับ
Got the goods right here, just like you asked for. Change of plans. What's that now?
I said change of plans. Yuma wants me to bring you in.
รู้สึกว่าบัก
You kidding me?
บักบักสามเหลี่ยมสีเหลืองนี่มันจะบอกว่าเปลี่ยน
You can't do that. We had a deal.
แผนนะครับ
You and your plane aren't going anywhere.
ซึ่งแผนที่วางกันมานี้
I'm taking you to Yuma.
ต้องเปลี่ยน
Let's try to work something out, okay?
แล้วจะพาบักนี่ไป หายูมานะ
There's nothing to work out here, buddy.
เออเนื้อเรื่อง
Where I come from, a deal's a deal.
ช่างมันเถอะนะครับ เพราะผมยังไม่ ได้ cast เนื้อเรื่องลืมตัว
You can't just change things up. It's un-American.
นะครับ เอาเป็นว่า cast เอามันก่อนนะครับอ้าว
Are you familiar with Reaganomics? It was a sound policy that ensured the fiscal future of the United States.
ขอปืน
Yuma said to bring you in,
ปืนเก่าคืนได้ไหม เนี่ย
but he didn't say I had to bring you in alive.
ไม่ได้อ่ะ โอเค
I said Reaganomics.
จัดไปถ้างั้น <laughs>
I'm taking fire!
ลีโคนา มิก
Look alive up there!
ไอเซสลีโคนามเอาว้าวลีโคนาว้าวลีโคนา มิก
Bad guys coming in from the north! Get on it!
เออ มีพวกมาจากทางข้างบนข้างบนปะนะ จากทางทิศเหนือนะครับ เก็บมันซะ โอเค เก็บให้จัด จัดไปเลยว้าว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 ใช่ไหม
Contact from the south! Hey, I'm not bulletproof. Help me out here!
เออ กูรู้แล้วนะครับ มันบอกว่ากูไม่ใช่เสื้อกันกระสุน กูกันกระสุนไม่ได้นะครับ มาช่วยกูด่วน ใจเย็นเฮีย แหม เฮียขอให้กูช่วยเองไม่ใช่เหรอ My God โอเค ขอปืนเก่าผมคืนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แฮะ เย็ดเป็ดใครมองเห็นเราอีก อยู่ไหนวะ โอเคครับ ไปช่วยมันก่อน ผิด ทางแล้ว
I got back, you asleep.
อัก
Cover fire means you cover me.
เออ ไปอยู่ โอ้กรรมชีวิต ว่าจะห่อเหินเดินอากาศไปสักหน่อยนะครับ อืม เอาว้าว อืม
It's too hot out here.
อืม
I'm making a run for the warehouse.
อืม
Cover me. Take heavy fire. It's like Fallujah all over again.
เออรู้อยู่ แม่งไม่ตาย โอเค แล้วไงต่อเฮีย มึงจะเอายังไงมึงก็รีบบอกกูสิวะ
There are a bunch of goons coming down from the mountain.
ล่วงเอออย่าอย่าอย่าเชียวนะมึง ไม่ให้มึงโดดหรอกมึงโดดลงมา
Great, they've got a chopper.
เวรกรรมมันมันมีฮอด้วย อึบ ว้าวเอาโดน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 อึบ เออ เออ Fuck you! เออเยี่ยม อะไรของมึงเนี่ย ไหนใครอีกโอ้โหแม่งยิงปืนคอ เย็ดเป็ดอยู่ไหนวะ อืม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 หนีก่อน
Buttercup. Sounds like our little
โอ้ ขนาดกูวิ่งหนีแล้วเนี่ย
too hard for my taste. I'm heading to cover.
อืม
Make yourself useful. Take out those border teams and anyone else who shows up to avenge their fallen comrades.
มึงนี่ก็สั่งกูจังเลยเนี่ย เออสไนสไน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหมอบ <laughs>